แร่แรร์เอิร์ธเนี่ยคืออะไร
อันนี้เริ่มยัง
เริ่มแล้วครับ
คือ แร่ แรร์เอิร์ธ จริงๆคำว่าหายากและธาตุหายากจริงๆเนี่ยมันไม่ได้หายาก มันมีกระจัดกระจายอยู่ตามเปลือกผิวโลกนะครับมากกว่าทองคำมากกว่าเงินมากมายนะครับเพียงแต่ว่าคำว่าหายากเนี่ยหมายความว่า พื้นที่หรือแหล่งที่มันกระจุกตัวมีความเข้มข้นสูงเนี่ยมันน้อย นะครับแล้วก็กระบวนการในการสกัดออกมาเนี่ย มันยากก็เลยตั้งชื่อว่า แร่หายากจริงๆถ้าไปดูจำได้ตอนเด็กๆเราเรียนตารางธาตุนะครับมันจะมีก้อนใหญ่อยู่ข้างบนนะแล้วก็มีสองแถวอยู่ข้างล่างนะครับไอ้สองแถวนั้นน่ะ แถวบนของสองแถวล่างเนี่ยพวกนั้นก็คือธาตุหายากนะครับเพราะนั้นต้องเข้าใจก่อนว่าธาตุหายากตรงนั้นมีทั้งหมดประมาณสิบเจ็ดตัว ธาตุหายากเนี่ยในธรรมชาติมันไม่ได้อยู่เป็นธาตุเดียวๆแต่มันจะรวมตัวกันอยู่ในลักษณะของแร่เราก็นึกถึงก้อนหินอะไรต่างๆนะครับธาตุต่างๆเนี่ยมันรวมกันอยู่ลักษณะของแร่หายากซึ่งเป็นต้นทางถ้านำไปสกัดแล้วจะได้ ธาตุหายากสิบเจ็ดตัว แร่หายากก็มี เจ็ดสิบแปดสิบ ชนิดแต่ว่ามีประมาณสักสี่ชนิดที่มีความเหมาะสมที่จะสามารถนำมาแต่งแล้วก็สกัดออกมาให้เป็นธาตุหายากได้นะครับแร่หายากสี่ตัวที่มีความเหมาะสมเนี่ยก็มีโมนาไซต์ ซีโนไทม์นะครับอัพพาไทต์นะครับแล้วบัสแนไซต์ซึ่งชื่อก็เรียกยากเหมือนกันนะครับแต่ว่าในเมืองไทยที่พบเนี่ยก็มีประมาณสองตัวก็คือโมนาไซต์กับซีโนไทม์นะครับซึ่งสามารถนำมาสกัดให้ออกมาเป็นธาตุหายากทีนี้ธาตุหายากต่างๆเนี่ยปัจจุบันมันมีความสำคัญมากเพราะว่า เทคโนโลยีหรือว่าเครื่องใช้วัสดุอุปกรณ์ที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีตัวธาตุหายากนี้อยู่ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือแม่เหล็กไฟฟ้าที่ใช้ในมอเตอร์รถยนต์ อี วี โซลาร์เซลล์ไปจนทั้งถึงยุทโธปกรณ์ทางการทหารต่างๆเนี่ยมันจำเป็นต้องมีธาตุหายากนี้เป็นองค์ประกอบด้วยคุณสมบัติก็คือเรื่องการนำไฟฟ้าการดูดแม่เหล็กเรื่องความถ่วงจำเพาะความเบาต่างๆเนี่ยมันจำเป็นแต่ใช้ไม่เยอะครับผมยกตัวอย่างอย่างในมือถือเครื่องหนึ่งเนี่ยก็มีธาตุหายากอยู่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักสองร้อยกรัมมือถือเราเนี่ยก็อาจจะมีสัก สองถึงสาม กรัมเท่านั้นแต่มันจำเป็นเพราะนั้นถ้าผมเปรียบเทียบเนี่ยเหมือนกับร่างกายคนเรานะฮะ เราขับเคลื่อนด้วยสารอาหารมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเรากินเนื้อสัตว์เรากินผักเรากินผลไม้ไขมันอะไรต่างๆกินแป้ง อันนั้นก็คือเป็นองค์ประกอบของผลิตภัณฑ์หลักๆแต่ว่าธาตุหายากเนี่ยผมเปรียบเหมือนฮอร์โมน ซึ่งร่างกายเราจำเป็นต้องมีฮอร์โมนอาจจะไม่เยอะแต่จำเป็นถ้าขาดพวกนี้ไปจะทำให้การ ร่างกายเราเนี่ยผิดปกติไปได้เพราะนั้นธาตุหายากจำเป็นใช้ไม่เยอะมูลค่าสูงครับอันนี้คือ ที่ไปที่มาของคำว่า ธาตุหายากแร่หายากครับ
เมื่อกี้เปรียบเทียบเป็นเป็นฮอร์โมนนี่ถ้าเป็นคนนี่ฮอร์โมนขึ้นลง ก็คือมีผลต่อภาพรวม
ใช่ครับใช่ครับเพราะนั้นจึงจำเป็นใช้ไม่เยอะแต่จำเป็นครับ ในอดีตเนี่ย ผมยกตัวอย่างง่ายๆ ประเทศไทยเนี่ยมีเหมืองแร่ดีบุกมากแล้วมันโดยธรรมชาติเนี่ยถ้ามีดีบุกก็มักจะเจอโมนาไซต์กับซีโนไทม์หรือว่าแร่หายากมันเป็นเพื่อนกันครับเวลามันเกิดมันมักจะเกิดด้วยกันเพราะนั้นก็มีความเป็นไปได้อยู่เองที่ในอดีตเมืองไทยมีเหมืองแร่ดีบุกเยอะก็มีความเป็นไปได้ที่จะเจอโมนาไซต์กับซีโนไทม์ซึ่งเป็นแร่หายากในอดีตเนี่ยเขาเอาดีบุกไปใช้ แต่ไอ้พวกโมนาไซต์ซีโนไทม์ก็เหมือนเป็นกากแร่เป็นหางแร่ที่อยู่ในพื้นที่ไม่ได้เอาไปใช้เราก็เคยลงไปสำรวจก็พบว่ามันมีอย่างที่ทางวิชาการบอกไว้จริงๆว่ามีแต่ว่าปริมาณความเข้มข้น หรือว่าการกระจุกตัวเนี่ยมันไม่สูงพอมันยังไม่คุ้มค่าในการทำเหมืองเพื่อนำเอาแร่หายากมาใช้ประโยชน์เพราะฉะนั้นมีคำถามมากมายถามว่าเมืองไทยมีไหมผมก็ตอบว่ามีเราพบมีแน่นอนแต่ว่าที่เราพบเนี่ยมันยังไม่กระจุกตัวเข้มข้นคุ้มค่าในเชิงพาณิชย์แต่ว่าเราไม่ได้สำรวจปัจจุบันเรายังไม่มีข้อมูลสำรวจทุกตารางกิโลเมตรของพื้นที่ประเทศไทยเพราะนั้นมันอาจจะมีแหล่งอื่นที่มีการกระจุกตัวมีความเข้มข้นคุ้มค่าในเชิงพาณิชย์ก็ได้นะครับซึ่งถ้ามีบริษัทต่างชาติที่มีเทคโนโลยีเหมาะสมสามารถสำรวจแล้วคุ้มค่าผมคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีของประเทศไทยที่จะเปิดโอกาสให้มีการเข้ามาสำรวจนะครับนี่เราก็เปิดกว้างไม่ว่าจะมาจากประเทศใดก็ตามนะครับ
ก็คือก็คือควรมองเป็นเป็นโอกาส
ผมมองเป็นโอกาสครับมองเป็นโอกาสครับ
อืมควรสำรวจแน่ๆแต่ถามว่าถามว่าเราสำรวจสำรวจเองได้ไหมคือคำตอบคือยังไม่ได้
ครับ คือคือปัจจุบัน มีหลายหน่วยงานอย่างกรมทรัพยากรณีก็เป็นหน่วยงานที่สำรวจภาครัฐแต่ว่าหน่วยงานภาครัฐทำก็จะสำรวจในภาพกว้างลักษณะปฐมภูมินะไม่ได้สำรวจในเชิงลึกลงไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการสำรวจเพิ่มขึ้นเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องดีแล้วตามกฎหมายปัจจุบันเนี่ยถ้าภาคเอกชนมาขอสำรวจเนี่ยผลการสำรวจต้องส่งข้อมูลให้ภาครัฐด้วยเพราะฉะนั้นภาครัฐก็จะมีข้อมูลจะได้รู้ว่าตกลงมีมากน้อยแค่ไหน มีการกระจุกตัวหรือไม่อยู่ตรงไหนมีความคุ้มค่าหรือไม่ผมคิดว่าอันนี้เป็นโอกาสเป็นเรื่องดีของประเทศครับ
จริงๆขั้นตอนโดยโดยทั่วๆไปก็คือการรับรู้ว่ามีแล้วก็สำรวจแล้วก็ค่อยมองหาโอกาสในเชิงพาณิชย์อย่างนั้นครับ
ใช่ครับแน่นอนแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องพอพูดถึงเรื่องเหมืองแร่คนก็จะกังวลว่ามันจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสุขภาพประชาชนหรือไม่ซึ่งตรงนี้ผมก็ยืนยันว่าปัจจุบันพรบแร่กฎหมายแร่ปีที่เพิ่งปรับปรุงปีสองห้าหกศูนย์เนี่ยก็มีกระบวนการมีมาตรการที่เข้มข้นเข้มงวดนะครับมีการเปิดเผยข้อมูล มีส่วนร่วมนะครับโปร่งใสแล้วก็รับฟังทุกฝ่ายนะครับ
ทีนี้มันมีไอ้ประเภทถกเถียงกัน ไม่รู้เข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกที่จะเอาเรื่องปริมาณมารวมกับกำลังการผลิตใช่ไหมครับนี่
ครับครับจริงๆ ที่มีข่าวไวรัลกันประมาณสัก สามสี่ สัปดาห์หรือเดือนก่อนที่บอกว่าโอ้เมืองไทยเป็นมหาอำนาจแล้วส่งออกแรร์เอิร์ธเป็นลำดับห้าลำดับหกของโลกอันนี้เป็นข้อเท็จจริงจริงครับเราส่งแร่แรร์เอิร์ธออกเป็นอันดับห้าของโลกจริงแต่ก็ข้อมูลแล้วแต่แต่ละปีด้วยนะครับแต่ว่าที่ไปที่มาเนี่ยเราคือเรานำเข้าตัวแร่แร่ดิบเนี่ยจากต่างประเทศเข้ามาแล้วก็มาแต่งคำว่าแต่งแร่นี่ก็คือทำให้มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นแต่งอย่างไรก็ใช้เรื่องความถ่วงจำเพาะถ้าไอ้ที่เบาก็ลอยน้ำที่จมก็ที่หนักก็จมน้ำอันนี้อย่างหนึ่งนะอันที่สองก็คือดูเรื่องการติดแม่เหล็ก นะครับว่าติดแม่เหล็กไหมนะครับแร่หายากธาตุหายากบางตัวก็มีลักษณะที่ดูดแม่เหล็กติดกับอีกอันก็คือเรื่องการนำไฟฟ้าก็มาแต่งโดยใช้กระบวนการทางกายภาพเหล่านี้ครับแต่งแร่ออกมาให้ออกมาเป็นยังเป็นแร่อยู่นะฮะแต่เป็นแร่ที่มีความเข้มข้น มากขึ้นแล้วก็ส่งแร่เนี่ยออกไปยังต่างประเทศก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มเพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบที่นำมาเข้ามาแล้วก็ส่งออกไปแต่ว่าถามว่าประเทศไทยมีเทคโนโลยีที่สามารถสกัดตัวแร่ให้ออกมาเป็นโลหะหรือว่าธาตุหายากไหมเรายังไม่มีในเชิงพาณิชย์เรายังไม่มีเพราะนั้น ไอ้กระบวนการนี้มันจะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกนะเพราะนั้นที่นำมา นำแร่ดิบเข้ามาแต่งแล้วส่งออกไปที่ส่งออกไปก็ยังเป็นลักษณะใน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 รูปรูปของแร่อยู่เหมือนเดิมเพราะนั้นถามว่ามีไหมเราส่งออกจริงไหมจริงส่งออกเยอะจริงเป็นอันดับห้าจริงแต่ว่าไม่ได้เกิดจากการทำเหมืองในประเทศแล้วก็ยังไม่มีเทคโนโลยีที่จะสกัดให้ออกมาเป็นตัวธาตุหายากครับ
อ๋อครับคือใน ห่วงโซ่ไอ้ supply chain ไอ้เซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมันมันมันยาวมากเลยพี่
มันมันยาวมากครับถ้าผมเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่การสำรวจ
ครับ
สำรวจแล้วพบพบก็ทำเหมืองทำเหมืองเสร็จปั๊บก็มาแต่งให้มีความเข้มข้นจากนั้นก็ไปสกัด ออกมาเป็น rare earth oxide เป็นธาตุเป็นโลหะ rare earth แล้วถึงจะเป็นต้นทางที่นำไปผลิตผลิตภัณฑ์ไปผลิตแม่เหล็กในรถ อี วี ไปผลิตมอเตอร์ต่างๆพอมอเตอร์เสร็จปั๊บก็เป็นสมมุติเป็นรถ อี วี ก็ไปถึงผู้ใช้ผู้ใช้เสร็จปั๊บพอผ่านไปแปดปีสิบปีรถเสื่อมสภาพมันก็จะต้องมีวิธีที่จะรีไซเคิลตัวธาตุหายากเนี่ยกลับมาเป็นวัตถุดิบต้นทางเข้าไปอีกเพราะนั้น cycle หรือว่าวงจร value chain หรือว่าห่วงโซ่อุปทาน supply chain เนี่ยมันยาวเพราะนั้น ตรงไหนที่เราสามารถเข้าไปเกาะเกี่ยวได้แล้วสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มเนี่ยเป็นเรื่องดีทั้งนั้นเริ่มต้นตั้งแต่การทำเหมืองการสำรวจทางทำเหมืองถ้ามีแล้วเรามีมาตรการในการกำกับดูแลคุ้มค่าเศรษฐกิจคุ้มค่ากับสิ่งแวดล้อมแล้วก็สู่ภาคประชาชนควรทำไหมควรทำการสกัดเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มจากตัวแร่ให้สกัดออกมาเป็นธาตุอันนี้ก็มูลค่าเพิ่มสูงมากจากตัวแร่หายากเนี่ย ปกติราคาก็อาจจะ ห้าพัน บาทต่อตัน แปดพัน บาทต่อตัน แต่ถ้าสามารถสกัดออกไปเป็นตัวธาตุหายากได้เนี่ยมูลค่ามันเป็นล้านบาทต่อตัน สิบ ล้านบาทต่อตัน หกสิบ ล้านบาทต่อตันก็มี เพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นต้นทางได้ แล้วตัวธาตุหายากเนี่ยเราสามารถส่งต่อให้กับอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคต ยกตัวอย่างอย่างเช่นรถ อี วี ต่างๆเนี่ยซึ่งประเทศไทยก็ประกาศว่าเราต้องการจะเป็นหนึ่งในหับของรถยนต์ อี วี ของในภูมิภาคนี้ เพราะนั้นถ้าเราสามารถผลิตตัวมอเตอร์ผลิตตัวแม่เหล็กอะไรต่างๆในนั้นได้เอง ผมว่าก็เป็นเป็นโอกาสที่ที่ประเทศไทยจะเข้าไปเกาะเกี่ยว คือคือผมผมจริงๆเนี่ยถ้าดูข้อมูลของกรมทรัพยากรธรณีเนี่ย ข้อมูลนี้ต้องต้องฟังแล้วต้องอธิบายให้ครบถ้วนนะคือกรมทรัพยากรธรณีบอกว่ามีประมาณแปดล้านตัน แต่แปดล้านตันเนี่ย มันกระจายอยู่บนผิวเปลือกผิวโลกของพื้นที่ประเทศไทย ไอ้ที่จะสามารถทำเหมืองสกัดขึ้นมาได้เนี่ย อาจจะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เพราะฉะนั้นที่มีอยู่เนี่ยมันมีอยู่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด แต่ว่าที่จะเอาขึ้นมาได้จริงๆเนี่ยตอนนี้ยังไม่พบแหล่งที่มีความคุ้มค่าในเชิงพาณิชย์ อันนี้ข้อมูลต้องให้ชัดเจน เพราะเดี๋ยวพูดออกไปว่าแปดล้านตันก็คนจะโอ้พอแปดล้านตันปั๊บไปกดเครื่องคิดเลขคูณราคาคูณมูลค่าโอ้โหเราเป็นเจ้าแล้วไม่ไม่ใช่ขนาดนั้น
แล้วแล้วมีมีอันไหนที่รู้สึกว่าแบบเป็นความเข้าใจผิดแบบ ที่ที่นำไปสู่ความขัดแย้งการถกเถียงมากที่สุดเลยครับ
ผมผมคิดว่าประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่ที่สาธารณชนผมมองบวกนะว่าสาธารณชนให้ความสำคัญให้ความสนใจแต่อยากจะบอกว่าตัว เอ็ม โอ ยู ที่ไทยลงนามกับสหรัฐเนี่ยจริงๆเนี่ยเรื่องกรอบความร่วมมือต่างๆเนี่ยกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่มีกรอบความร่วมมือกับกับหลายๆประเทศอยู่แล้วนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นในอาเซียนเนี่ย ก็มีกรอบความร่วมมือของเรื่องแร่ธาตุรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับแร่ธาตุก็ประชุมกันทุกสองปี มีการพูดคุยกันถึงเรื่อง critical mineral หรือว่าแร่สำคัญแร่หายากมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันหรือแม้กระทั่งเอ่ออินโดแปซิฟิกกรอบความร่วมมืออินโดแปซิฟิกเนี่ยก็ก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่ลงนามความร่วมมือเนี่ยคนก็เหมือนกับอาจจะกังวลว่าเอ๊ะอยู่ดีทำไมไปลงนามกับสหรัฐอเมริกาซึ่งผมว่าเป็นโอกาสนะเป็นเรื่องดีนะที่ประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยเห็นความสำคัญของความมีศักยภาพของประเทศไทยในเรื่องแร่หายากมาลงนามกับเราผมคิดว่าเป็นเรื่องดีนอกจากเรื่องสันติภาพแล้วก็มาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องแร่หายากผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีซะด้วยซ้ำแล้วถ้าไปดูใน เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันก็เป็นกรอบความร่วมมือหลวมๆครับก็คือจะส่งเสริมการลงทุนจะแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้ไม่มีอะไรที่ที่ที่ผมคิดว่าน่ากังวลแต่อย่างไรก็ดีนะข้อสังเกตต่างๆที่ที่นักวิชาการต่างๆให้ให้มาเนี่ยผมคิดว่าดีครับช่วยกันดูช่วยกันพิจารณาให้รอบคอบผมก็มองบวกเสมอครับ คือคือตอนนี้ผมบอกว่ามันอยู่ที่ศูนย์ ยังไม่ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลยเรายังไม่ได้ก้าวแรกเลยแล้วในกรอบ เอ็ม โอ ยู เนี่ยสิ่งที่จะต้องทำอันแรกก็คือประชุมแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน เราก็มาดูว่าเขาสนใจไหมเขาอาจจะไม่สนใจก็ได้ถ้าพบข้อมูลที่เรามีอยู่หรือเขาอาจจะสนใจถ้าสนใจมันสุดท้ายก็มาเดินตามกฎหมายไทยตรงไหนที่กฎหมายที่ยังไม่เข้มข้นแล้วก็ปรับปรุงให้ให้ดีขึ้นนะครับ
ใช่ครับแต่มันแต่มันต้องเริ่มเพราะมันช้าไปแล้วด้วยซ้ำ
ใช่ฮะก็ก็ถ้าถ้าถามว่าช้าไหมก็ต้องดีกว่าไม่เริ่มเริ่มวันนี้ก็ยังดีกว่าไม่เริ่มนะครับคือผมต้องเรียนอย่างนี้การที่จะกระโดดเข้าไปสู่ supply chain เนี่ยไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะคนบอกโอ้จะเข้าไปสู่ supply chain บางคนก็บอกว่าโอ้ตายแล้วประเทศไทยแหมมาคุยโอ้เลยว่าจะกระโดดเข้าผมยอมรับรู้ส่วนราชการภาครัฐรู้ว่าไม่ง่ายแต่ว่าเฮ้ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วเราเปิดเปิดให้ถ้ามันมีโอกาสแล้วสามารถกระโดดเข้าไปได้เนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องดีๆยกตัวอย่างอย่างเช่นรถยนต์ในอดีตเนี่ย ไอ ซี อี เนี่ย ที่ที่เราทำโครงการต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มต้นแล้วมันก็ค่อยๆอย่างเช่นสมมุติมีบริษัทต่างชาติมาลงทุนเนี่ยใน เอ็ม โอ ยู นี้ก็บอกไว้ว่าเฮ้ยถ้าคุณมาลงทุนเนี่ยต้องมีการถ่ายทอดองค์ความรู้นะมีการพัฒนาบุคลากรก็เหมือนกันเหมือนกับอุตสาหกรรมรถยนต์ยานยนต์ในอดีตที่เมืองไทยเนี่ยก็เริ่มต้นแบบนี้ครับมีญี่ปุ่นมาลงทุนแล้วหลังจากนั้น supply chain ของเราก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นมาผมว่าลักษณะมันไม่ต่างกันนะครับ
อันนี้ผมถามแบบเป็นในเชิงสีสันบ้างบางคนบอกว่าโหไม่เคยสนใจตารางธาตุเลยวันนี้ต้องกลับมาโฟกัสแล้ว
ครับอันนี้อันนี้ก็เป็นผมคิดว่าเนี่ยอันนี้คือเป็นโอกาสว่าตอนนี้คนไทยสนใจเรื่องแร่มากขึ้นตั้งแต่เรื่องมีเรื่องลิเธียมนะครับทองคำก็ราคาสูงขึ้นตอนนี้มีแรร์เอิร์ธเข้ามาอีกเนี่ย ประเด็นก็คือ คนตื่นตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยลืมตาขึ้นมาเนี่ยมองไปบนบนเพดานเนี่ยเจอฝ้า ฝ้าทำจากยิปซัมนะครับ แร่นะครับ คือคือทุกอย่างเนี่ยคือแร่ทั้งนั้นนะครับตื่นเช้ามาขับรถถนนก็มาจากหินซึ่งมาจากเหมืองแร่ เดินทางมาที่ทำงานขึ้นทางด่วนข้ามทางรถไฟพวกนี้ใช้ใช้แร่ทั้งนั้นแร่อุตสาหกรรมแร่อะไรต่างๆผมยกตัวอย่างบ่อยครั้งมากว่า ถ้าไม่มีเหมืองหินที่สระบุรี ไม่มีสีลมนะครับไม่มีตึกไม่มีทางด่วนนะครับ ปูนซีเมนต์เวลาคุณ สร้างบ้านต่อเติมห้องน้ำต่างๆ ใช้ปูนปูนก็มาจากหินปูนนะครับทุกอย่างในชีวิตเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับแร่ทั้งนั้นคนไทยทุกคนใช้แร่วันละ สิบกิโลต่อคนต่อวันหมายว่าตื่นเช้ามาวันนี้คุณใช้แร่สิบกิโลแล้ว เพราะว่ามันมีการสร้างถนนสร้างเขื่อนสร้างทางรถไฟสร้างสนามบินสร้างตึกทำฝ้าทุกอย่างเนี่ยแม้กระทั่งในอุปกรณ์มือถือต่างๆทุกอย่างมันเริ่มต้นจากทรัพยากรธรรมชาติเริ่มต้นจากแร่ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นแร่เป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งจำเป็นแต่แน่นอนเรายอมรับว่าการจะให้ได้มาซึ่งแร่เนี่ยมันสร้างผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมต่อสุขภาพประชาชนแต่ว่าเราต้องพยายามลด ผลกระทบให้เหลือน้อยที่สุดแล้วก็จัดสรรผลตอบแทนอย่างเป็นธรรมชุมชนที่เขาอยู่รอบพื้นที่ที่มีการทำเหมืองเนี่ยก็ต้องได้รับการจัดสรรผลประโยชน์อย่างเป็นธรรมอันนี้เป็นหลักการก็คือดูแลภาพทางเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมสุขภาพประชาชนอันนี้ก็เป็นหลักที่ที่กฎหมายกำหนดแล้วก็กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ครับ
อืมครับพี่เมื่อกี้ฟังฟังดูมันเป็นเรื่องจากการ หาประโยชน์จากจากวิทยาศาสตร์จากจากวิทยาการก่อนนะใช่ไหมจนกระทั่งนำไปสู่การจัดสรรทรัพยากร
ใช่
ของคนครับพี่ เมื่อกี้สรุปแล้วที่บอกว่าตื่นมาก็ ยิบซ้ำใช่ป่ะ
ตื่นมาเจอฝ้าก็ยิบซ้ำเหรอ
งั้นถ้าถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดเล่าเล่าเรื่องเป็นเป็นเป็นแร่เนี่ยเล่ายังไงดีพี่ตื่นมาเจอยิบซ้ำเดินออกไป
เอา อ่าครับก็คือตื่นมาเนี่ยลืมตาปั๊บมองไปที่เพดานเจอฝ้าฝ้าก็ทำมาจากยิบซ้ำเข้าห้องน้ำนะครับแปรงฟันฟลูออไรด์ก็เป็นแร่ฟูมาจากฟลูออไรด์นะครับขึ้นมาขับรถรถยนต์ทั้งนั้นเลยครับเหล็กองค์ประกอบต่างๆขับมาบนถนนเจอเสาไฟฟ้าอันนี้ก็คือหินอุตสาหกรรมมาสร้างหินปูนมาทำปูนซีเมนต์มาทำถนนหนทางมาถึงออฟฟิศคือทุกอย่างแร่อยู่รอบตัวเราเป็นองค์ประกอบของของสิ่งก่อสร้างต่างๆโครงสร้างพื้นฐานต่างๆมาจากแร่ทั้งนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเฮ้ยคนไทยทุกคนใช้แร่วันละสิบกิโลกรัมต่อคนต่อวันครับ